ครับยินดีต้อนรับสู่การ present การออกแบบระบบท่อและระบบเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อลำเลียงน้ำของโครงการผันน้ำจากเขื่อนวังตะโนดถึงอ่างประแสนะครับผมผมนายปริญญ์เปี่ยมสูงเนินนะครับผมมาพร้อมกับนายภัทรพลสายเนตรและนายธนวิทย์ใบยานะครับผมนายปริญญ์รับหน้าที่ในการ present ในวันนี้นะครับ ครับผมความเป็นมาของโครงการนี้นะครับภาคตะวันออกของเราเนี่ยประสบปัญหาภัยแล้งและปริมาณน้ำต้นทุนที่ไม่เพียงพอนะครับผมโดยเฉพาะภาคตะวันออกเนี่ยเป็นพื้นที่ศูนย์กลางเศรษฐกิจด้านเกษตรกรอุตสาหกรรมต่างๆรวมไปถึงการท่องเที่ยวนะครับผมส่งผลให้กับจังหวัดระยองและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย มีปริมาณการใช้น้ำที่สูงขึ้นนะครับผมทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำนะครับผมความต้องการการใช้น้ำเนี่ยจึงสูงขึ้นครับจากการขยายตัวของเมืองนิคมอุตสาหกรรมครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำประแสครับซึ่งมีอัตราการใช้น้ำสูงทั้งเพื่ออุปโภคและบริโภคครับการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมก็รวมด้วยอยู่ครับผมจำเป็นต้องผันน้ำจากแม่น้ำวังตะโนดเนี่ยที่มีศักยภาพน้ำเนี่ยเพียงพอที่จะสามารถส่งต่อไปยังพื้นที่ลุ่มแม่น้ำประแสได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ต่อมาที่วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับผมใช้ในการเพิ่มปริมาณน้ำสำรองในพื้นที่เป้าหมายนะครับรวมไปถึงบรรเทาภัยแล้งในภาคตะวันออกนะครับผมและรักษาสมดุลระบบแม่น้ำในลุ่มน้ำนะครับผมจากนั้นก็จะเป็นการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจการเกษตรและอุตสาหกรรมนะครับผมตอบสนองความต้องการการใช้น้ำในนิคมอุตสาหกรรมนะครับผมอย่างยั่งยืนนะครับ ครับผมมาดูข้อมูลพื้นที่การศึกษาของเราบ้างนะครับผมอ่างเก็บน้ำวังตะโนดครับผมก็คือจะเป็นโครงการที่ยังไม่สร้างขึ้นนะครับจะเป็นโครงการที่เพิ่มพื้นที่ระบบชลประทานเพื่อสนับสนุนภาคเกษตรกรที่ได้รับครอบคลุมทั้งหมดสามอำเภอนะครับผมนะครับอำเภอท่าใหม่นะครับผมนายายอามนะครับผมรวมไปถึงอำเภอแก่งหางแมวนะครับผมเนื่องจากจะสร้างประโยชน์ต่อการใช้น้ำให้กับทุกภาคส่วนทางด้านการเกษตรกรที่นาสวนผลไม้และครอบคลุมพื้นที่ในการเกษตรถึง แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ไร่ด้วยกันครับ และต่อมานะครับผมเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับผมก็คืออ่างเก็บน้ำประแสนะครับผมอยู่ที่ตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับผมเป็นเขื่อนที่ใช้บริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำประแสครับผมซึ่งเป็นลุ่มน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกเลยนะครับแต่มีขนาดพื้นที่ลุ่มน้ำเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับผมมีต้นน้ำจากเทือกเขาในจังหวัดชลบุรีนะครับ เรามาดูข้อกำหนดในการออกแบบกันหน่อยดีกว่าครับผมแหล่งส่งน้ำของเราเนี่ยก็คืออ่างเก็บน้ำวังตะโนดแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมรวมไปถึงแหล่งรับน้ำเนี่ยก็คืออ่างเก็บน้ำประแสนะครับผมระยะทางประมาณเจ็ดสิบหกกิโลเมตรนะครับผมเออส่วนค่า Data ต่างๆนะครับผม Total Head ต่างๆก็ได้ประมาณนี้ตามตารางเลยนะครับผมโดยที่เราจะใช้ชนิดชนิดเครื่องสูบน้ำนะครับผมคือ หนึ่งพันสองร้อย เอส ห้าสิบหก นะครับผมความยาวท่อประมาณ หนึ่งพัน เมตรขนาดหม้อ diameter นะครับประมาณ สามจุดห้า เมตรครับ ครับผมมาที่ขั้นตอนการออกแบบนะครับผม ใช้โปรแกรมออกแบบทั้งหมดประมาณสามระบบนะครับผมได้แก่ ยู เอส จี เอส Earth Explorer นะครับผมใช้ในการสร้างแผนที่ต่างๆนะครับผมแล้วก็นำเข้าสู่โปรแกรม คิว จี ไอ เอส นะครับในการวางเส้นทางท่อวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่สูง Elevation นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะได้เป็น backdrop เพื่อเข้าสู่ ePlanet นะครับในการออกแบบระบบสูบน้ำวิเคราะห์แรงดัน แล้วก็ปั๊มต่างๆนะครับผม มาที่ ยู เอส จี เอส นะครับผมก็จะเป็นเอ่อเว็บเพจนะครับในการทำให้เราเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ในการทำงานของเรานะครับผมได้แก่เอ่ออ่างเก็บน้ำประแสกับเอ่ออ่างเก็บน้ำวังตะโนดนะครับผมแล้วก็ทำการข้อมูลพื้นที่บริเวณจันทบุรีกับระยองไว้นะครับผม แล้วก็โหลดออกมาเป็นครับผมเป็น mapping ของ image นะครับจะได้ประมาณสองเพจของ image map นะครับผม จากนั้นนะครับเราจะเข้าสู่โปรแกรม คิว จี ไอ เอส นะครับโดยการ export ไอ้ตรงเนี้ย ภาพที่เราได้จาก ยู เอส จี เอส เนี่ยมาเป็น layer ทั้งสองอันนะครับผมโดยทำการ merge นะครับผมให้มันกลับมาเป็น map ภายในอันเดียวนะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเราได้เป็น merge ของภาพ mapping ของเราแล้วเนี่ยก็ทำการเปลี่ยนสี color ramp นะครับผมให้ออกมาเป็นแบบ elevation แบบนี้นะครับผม อ่าแล้วสังเกตเห็นว่านะครับเราจะทำการ import Google Map นะครับผมที่ได้จาก layer เนี่ยจะจะได้เพิ่มขึ้นนะครับผมโดยที่ Google Map ของเราเนี่ยก็จะอิงจากเส้นทางที่เราจะทำการวางท่อนะครับผมก็สังเกตเห็นได้ว่านะครับเส้นทางที่ผมวางท่อเนี่ยจะเป็นเส้นทางของถนนนะครับผมจากอ่างเก็บน้ำประแสนะครับจนถึงอ่างเก็บน้ำวังโตนดนะครับโดยที่ผ่านจุดของสถานีสูบวังประดู่ด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็เข้าสู่โปรแกรม QGIS ต่อนะครับแล้วก็ทำการ process toolbox ต่างๆนะครับโดยปรับ distance เนี่ยเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับผมก็ได้ระยะต่างๆออกมาตามเส้นทางที่เราวางไว้นะครับผมโดยที่คลิก layer styling นะครับเพื่อปรับเป็น single label โดยการปรับค่า value เป็น distance แล้วก็ปรับหน่วยเป็นมิลลิเมตรครับ ครับผมส่วนข้อมูลเบื้องลึกเนี่ยก็จะแทนตามโปรแกรมนะครับผมโดยที่เราจะใช้การทำ raster layer นะครับโดยการปรับ sample raster value นะครับปรับ raster layer เป็น UTM ก็คือตามชื่อ layer ของเรานั่นเองครับแล้วก็กด run ออกมานะครับก็จะได้ภาพทางขวามือนี้นะครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นทางเราเนี่ยก็จะเป็นตาม elevation รวมถึง distance ด้วยนะครับซึ่งค่าพวกเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นตารางนะครับผม distance และ elevation ต่างๆนะครับผมเราก็ทำการ plot ออกมาเนี่ยให้มันเป็นกราฟนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ทำการทำการ backdrop mapping ของเราครับ โดยการปรับเอ่อ resolution ของ backdrop เนี่ยเท่ากับ สามร้อย ดี พี ไอ นะครับผมก็จะได้ภาพออกมาในด้านขวา ซึ่งในภาพด้านขวาเนี่ยนำไปใช้ใน ePlanet ต่อนะครับผม เนื่องจากว่า ePlanet เนี่ยเราต้อง import airdrop ของ QGIS เนี่ยเข้ามานะครับผม โดยการนำค่า elevation ต่างๆ ที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะมี node ขึ้นมาตามเส้นทางที่เรากำหนดไว้เลยนะครับผม จากนั้นก็ทำการปรับค่า unit ต่างๆนะครับผม flow unit รวมไปถึงในส่วนของ head loss ต่างๆนะครับ ครับผม จากนั้นเราก็จะทำการเชื่อม node แต่ละ node นะครับเข้าหากันให้เป็นเส้นทางนะครับดังภาพทางขวาเลยนะครับ แล้วก็มาสู่การปรับค่า diameter roughness แล้วก็ elevation ต่างๆนะครับผมก็ปรับตามที่เราตั้งค่าไว้ตามข้อกำหนดในการออกแบบของเราเลยนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นในการใช้เครื่องมือ add reservoir นะครับผมก็จะใส่จะใส่ตรงจุดที่เราจะพิจารณานะครับ โดยที่เราจะปรับ total head เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ ที่จุดเชื่อมปั๊มนะครับ แล้วก็จะปรับ total head นะครับที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับในจุดที่เราไม่ได้เชื่อมปั๊มนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ run นะครับเราก็ทำการ run process ของโปรแกรม ePlanet ออกมานะครับ ก็จะได้ค่าออกมาต่างๆนะครับ ก็คือ elevation pressure แล้วก็ demand นะครับ ได้ทั้งสามภาพนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการนำ pipe เนี่ยที่เชื่อมระหว่างจุดออกนะครับ เพื่อทำการเพิ่มปั๊มเข้าไปนั่นเองนะครับผมส่วนปั๊มที่เราจะนำมาเนี่ยก็คือเป็นปั๊มที่เรานะครับได้ทำการศึกษามาแล้วว่าเราจะใช้ปั๊มตัวนี้ก็คือ พันสองร้อย เอส ห้าสิบหก นะครับ โดยที่นำมาใช้ในการออกแบบในครั้งนี้นะครับผมก็ทำการ run ออกมาในครั้งแรกนะครับปั๊ม curve ออกมาแล้วก็ run ออกมาจะได้ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็ทำการนำค่าที่ได้จากปั๊มที่เราจะใช้ในการออกแบบเนี่ยนำมาปรับให้เหมาะสมกับความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ทำการปรับปั๊ม curve แล้วก็ run อีกทั้งหมดนะครับ โดยที่เราจะเพิ่มจำนวนปั๊มทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัวนะครับที่ทำให้สามารถ run ผ่านนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทำการ export ผลลัพธ์ต่างๆนะครับผม solution ของเราที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะมี elevation head pressure ต่างๆนะครับผมออกมาก็ได้เป็นดังตาราง แล้วก็สร้างออกมาเป็นกราฟเหมือนเดิมก็จะได้กราฟของ head pump ออกมานะครับผม ดังนั้นนะครับสรุปได้ว่าจากการออกแบบด้วยโปรแกรม ePlanet ของเราเนี่ยและ คิว จี ไอ เอส นะครับทำให้ทราบว่าควรจะต้องใช้เครื่องสูบน้ำชนิด หนึ่งพันสองร้อย เอส ห้าสิบหก เนี่ยจำนวนทั้งหมด เจ็ด ปั๊มด้วยกันนะครับต่อแบบขนานโดยใช้วัสดุท่อแบบ ductile iron นะครับเพื่อให้มี friction เนี่ยตามที่เราต้องการนะครับผมเพื่อให้สามารถส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำวังตโนดถึงอ่างเก็บน้ำประแสเนี่ยที่อัตราการไหลเท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ซี เอ็ม เอช นะครับผมระยะทางทั้งหมด เจ็ดสิบหก กิโลเมตร ดังภาพทางด้านซ้ายนี้เลยนะครับผม ไงก็ขอบคุณสำหรับการนำเสนอในวันนี้มากเลยนะครับขอบคุณครับ